ก่อนที่เราจะมาทำข้อสอบกัน ผมขอแจ้งจำนวนตำแหน่งที่เปิดรับสมัครในปี 2564 นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่าสอบท้องถิ่นปี 64 รับสมัครวันที่ 9 ถึง 31 มีนาคม 2564 จำนวน 68 ตำแหน่ง 4,426 อัตรา โดยแบ่งออกเป็นแต่ละประเภทดังนี้ ประเภทวิชาการ 21 ตำแหน่ง 545 อัตรา ประเภทวิชาการคืออะไร คือผู้สมัครด้วยคุณวุฒิปริญญาตรีขึ้นไป เช่น นักวิชาการสาธารณสุข นักวิเคราะห์นโยบายและแผน นักวิชาการจัดเก็บรายได้ 2. ประเภททั่วไป 25 ตำแหน่ง 2,812 อัตรา ประเภททั่วไปก็คือผู้สมัครด้วยคุณวุฒิต่ำกว่าปริญญาตรี เช่น เจ้าพนักงานธุรการ เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชี ตำแหน่งครูผู้ช่วย 22 สาขาวิชาเอก 1,069 อัตรา สำหรับวันนี้เราจะมาดูกฎหมายท้องถิ่นที่คาดว่าจะออกข้อสอบปี 64 กันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมพันจ่าอากาศเอกนิตินัยเจริญในพูดดีพูดเด่นเน้นสาระสำหรับท่านใดที่เพิ่งกดเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ในปีหนึ่งขององค์การบริหารส่วนตำบลจะกำหนดประชุมสภาสมัยสามัญอย่างน้อยกี่สมัย ความตามมาตรา 53 แห่งพรบสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลปี 2537 ความว่าในปีหนึ่งให้มีสมัยประชุมสมัยสามัญ2สมัยหรือหลายสมัยแล้วแต่สภาจะกำหนดแต่ต้องไม่เกิน4สมัยนั่นก็หมายความว่าอย่างน้อย2สมัยข้อไหนครับขอไข่ ใครเป็นผู้ควบคุมและรับผิดชอบในการบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลตามกฎหมายและเป็นผู้บังคับบัญชาของพนักงานส่วนตำบลและลูกจ้างขององค์การบริหารส่วนตำบล ข้อนี้ตามมาตรา 60 แห่งพรบสภาองค์การบริหารส่วนตำบลปี 2537 ให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลควบคุมและรับผิดชอบในการบริหารราชการของอบต.และเป็นผู้บังคับบัญชาของพนักงานส่วนตำบลและลูกจ้างขององค์การบริหารส่วนตำบลข้อไหนครับ ขอไข่นายสุดโต่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบล การบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอาจแต่งตั้งรองนายกได้กี่คนได้ตามข้อใด ตามมาตรา 58 นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแต่งตั้งรองนายกได้ไม่เกิน2คนและอาจแต่งตั้งเลขานายกได้อีก1คนข้อไหนครับ งองูไม่เกิน2คน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอาจแต่งตั้งใครเป็นเลขานุการนายกกไก่นายยอดเป็นครูอัตราจ้างขอไข่นายขวัญเป็นเด็กวัดขอควายนายวุฒิเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านงองูนายทรงเป็นสมาชิกสภาจอจานนายโชคเป็นปลัด ข้อไหนครับ ตามมาตรา 58 ความว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบล อาจแต่งตั้งเลขานายกได้1คนที่ไม่ใช่สมาชิกอบต.ก็คือตัด สมาชิกออกไปหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ตัดปลัดตัดสมาชิกตัดผู้ช่วยตัดครูออกไปเหลือขอไข่นายขวัญเป็นเด็กวัด ข้อนี้ตอบขอไข่ครับ ประชากร2ล้านคนขึ้นไปมีรองนายกอบจ.ได้กี่คน ตามพรบอบจ.ปี 2540 นั้น แจ้งเอาไว้ว่าจังหวัดใดมีประชากร2ล้านคนขึ้นไปมีสมาชิกได้48คนมีรองนายกได้4คนถ้า2ล้านคนก็คือมีรองนายกได้4คนข้อไหนครับ งองูนะครับข้อนี้งองู ส่วนจังหวัดใดที่มีประชากร 1.5 ล้านคน สามารถมีรองนายกได้3คนและก็1ล้านคนแต่ไม่เกิน 1.5 ล้านคนก็มีรองนายกได้2ส่วนไม่เกิน 500,000 คนเนี่ยมีรองนายกได้2คนนะครับ กระทู้ถามมีกี่ประเภทตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นปี 2547 กระทู้ถามตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นข้อ 88 กำหนดไว้ว่ากระทู้ถามมี2ประเภท 1. กระทู้ถามประเภททั่วไป 2. กระทู้ถามด่วน ข้อไหนครับขอไข่2ประเภท หนังสือประทับตราแทนการลงชื่อของหัวหน้าส่วนราชการระดับใดขึ้นไปกระทรวงทบวงกรมจังหวัดองค์กรอิสระ หนังสือประทับตาคืออะไรหนังสือประทับตาก็คือหนังสือที่ใช้กระดาษตราคุด ทำโดยประทับตาแทนการลงชื่อของหัวหน้าส่วนราชการตั้งแต่ระดับกรมขึ้นไปข้อไหนครับคอควายระดับกรม หนังสือติดต่อภายในกระทรวงทบวงกรมหรือหนังสือจังหวัดเดียวกันใช้กระดาษบันทึกข้อความเป็นหนังสือตามข้อใด หนังสือภายนอก คำสั่งหนังสือภายในข้อบังคับหนังสือประทับตา ข้อไหนครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าหนังสือราชการมี6ชนิด 1. หนังสือภายนอก 2. หนังสือภายใน 3. หนังสือประทับตา 4. หนังสือสั่งการหนังสือสั่งการก็คือจำพวกคำสั่งระเบียบข้อบังคับ 5. หนังสือประชาสัมพันธ์หนังสือประชาสัมพันธ์ก็คือประกาศแถลงการข่าว ต่อไป 6 หนังสือที่เจ้าหน้าที่จัดทำขึ้นก็คือหนังสือรับรองรายงานการประชุมบันทึกต่างๆพวกนี้นะครับ ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ภายในก็คือ หนังสือกระทรวงทบวงกรมจังหวัดเดียวกันใช้หนังสือภายในครับ คอควายข้อนี้ตอบคอควายครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีอำนาจออกข้อบัญญัติเก็บภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากการค้าภายในเขตจังหวัดน้ำมันเบนซินและน้ำมันที่คล้ายกันน้ำมันดีเซลและน้ำมันที่คล้ายกันจัดเก็บเพิ่มขึ้นได้เท่าใด ตามพรบอบจ.ปี 2540 นะครับสำหรับภาษีน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลและน้ำมันที่คล้ายคลึงให้จัดเก็บภาษีอัตราลิตรละไม่เกิน10สตางค์ ข้อไหนครับลิตรละไม่เกิน10สตางค์ ขอไข่นะครับข้อนี้ขอไข่และก๊าซปิโตรเลียม ใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์เนี่ยก็ให้เก็บกิโลกรัมละไม่เกิน10สตางค์เช่นเดียวกัน ให้เทศบาลเป็นตามข้อใดข้อนี้เหมือนให้ฟรีนะครับแต่ข้อง่ายๆอย่างนี้แหละคนมองข้าม กระทรวงสหการกรมองค์กรอิสระทบวงการเมืองนะครับข้อนี้ตอบทบวงการเมืองเพราะอะไรตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี 2534 เทศบาลตำบลมีฐานะเป็นทบวงการเมืองและเป็นราชการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นที่เป็นนิติบุคคลที่มีความเป็นอิสระในการจัดบริหารราชการสาธารณะภายในเขตเทศบาลที่ตัวเองรับผิดชอบ และ ไม่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของคณะรัฐมนตรีหรือส่วนราชการใดนะครับอันนี้พึงรู้เอาไว้ คำตอบก็คือทบวงการเมืองนะครับจอจานข้อนี้ การโอนเงินงบประมาณรายจ่ายต่างๆให้เป็นอำนาจอนุมัติของใครปลัดนายกหัวหน้าส่วนคลังนายอำเภอผู้ว่า ข้อนี้ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี 2541 การโอนงบประมาณรายจ่ายต่างๆให้เป็นอำนาจอนุมัติของผู้บริหาร ของท้องถิ่นก็คือนายกอบจ.นายกเทศบาลนายกอบต.ข้อนี้ตอบขอไข่นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ หนังสือที่ได้ปฏิบัติงานเสร็จแล้วและเป็นคู่สำเนาที่มีต้นเรื่องสามารถค้นหาได้จากที่อื่นให้เก็บไว้ไม่น้อยกว่ากี่ปี 1 2 3 5 10 ข้อไหนครับ ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณปี 2526 อายุการเก็บหนังสือปกติแล้วเก็บไว้ไม่น้อยกว่า 10 ปีเว้นแต่ 1. ความลับให้ปฏิบัติตามกฎหมายหรือระเบียบว่าด้วยความปลอดภัยแห่งชาติ 2. หนังสือทางอรรถคดีสำนวนศาลกำหนดไว้ให้พิเศษอยู่แล้ว 3. ประวัติศาสตร์ประเพณีสถิติเก็บไว้ตลอดไปที่กรมศิลปากร 4. หนังสือปฏิบัติงานเสร็จแล้วและเป็นคู่สำเนาที่มีต้นเรื่องที่สามารถค้นหาได้จากที่อื่นให้เก็บไว้ไม่น้อยกว่า5ปี ข้อนี้ตอบงองูนะครับไม่น้อยกว่า5ปีเสริมครับหนังสือธรรมดาทั่วไปไม่สำคัญเกิดขึ้นประจำอันนี้เก็บไว้ไม่น้อยกว่า1ปีครับ หนังสือที่ต้องเก็บไว้ตลอดไปให้ประทับตาข้อความใด อย่าทิ้งเก็บไว้ตลอดห้ามทำลายห้ามทิ้งเก็บรักษาให้ดี ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณปี 2526 ให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในการเก็บหนังสือประทับตาหนังสือที่ต้องเก็บไว้ตลอดไปให้ประทับคำว่า ห้ามทำลาย ห้ามทำลายด้วยหมึกสีแดงข้อนี้ตอบคอควายครับห้ามทำลาย ข้อใดต่อไปนี้คือชื่อเต็มของกพร. ข้อนี้ออกบ่อยมากนะครับกพร.คือคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการเป็นส่วนราชการประเภทกรมสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ผลักดันเสนอนโยบายต่อคณะรัฐมนตรีในเรื่องการพัฒนาระบบราชการผ่านกลไกต่างๆเพื่อให้เกิดการบริหารราชการที่ดีเกิดประโยชน์ต่อประชาชน ข้อนี้ตอบงองูนะครับ คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ กองทุนหมู่บ้านที่จดทะเบียนมีฐานะตามข้อใด ธนาคารหมู่บ้าน SME บริษัทสหกรณ์นิติบุคคล ข้อไหนครับ ตามพรบกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติปี 2547 กองทุนหมู่บ้านที่จดทะเบียนตามวรรคหนึ่งให้มีฐานะเป็นนิติบุคคล ข้อนี้จอจานนิติบุคคลครับ กุญแจตู้นิรภัยอย่างน้อยต้องมีกี่ดอก 1 2 3 4 ข้อไหนครับ ตามระเบียบการเก็บรักษาเงินและการทำเงินส่งคลัง ของส่วนราชการปี 2520 ข้อ 50 ตู้นิรภัยให้มีลูกกุญแจอย่างน้อย 2 ดอก ตอบข้อไหนครับขอไข่ 2 ดอกนะครับ แต่ละดอกให้มีลักษณะต่างกันโดยให้กรรมการถือคนละดอกจำไว้ด้วยนะครับ ผู้ใดเป็นผู้ถือกุญแจตู้นิรภัย ปลัด หัวหน้าคลัง ผู้บริหารท้องถิ่นก็คือนายก เจ้าหน้าที่การเงิน กรรมการเก็บรักษาเงิน ตามระเบียบการเก็บรักษาเงินและการนำเงินส่งคลังของส่วนราชการพ.ศ. 2520 ข้อ 54 ให้คณะกรรมการเก็บรักษาเงินเป็นผู้ถือลูกกุญแจนิรภัย ข้อนี้จอจานกรรมการเก็บรักษาเงินครับ สำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรให้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอพักไว้เท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ